ท่านผู้ชมครับผมมาอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์เหรียญแล้วนะครับและข้างๆผมคือวิทยากรที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้ของเราในวันนี้ครับคุณชลทิศชัยจันทร์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับตามตำแหน่งที่ถูกนี่เป็นภัณฑารักษ์ชำนาญการ
ใช่ครับ
แปลเป็นภาษาง่ายๆเราเรียกว่าอะไรฮะ
ก็คือภัณฑารักษ์ก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลบริหารจัดการเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์
อ่าถ้าถ้าห้องสมุดเป็นบรรณารักษ์นะฮะทำนองทำนองนั้นคล้ายๆ
นะครับ อ่าใช่ครับแต่อันนี้ก็คือ ใช่ใช่ก็คล้ายๆแต่ว่าอันนี้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็มีหน้าที่เกี่ยวกับดูแลบริหารจัดการทั้งตั้งแต่เรื่องการจัดแสดงวัตถุในพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดนะครับการบริหารในเรื่องอื่นๆด้วย
ฮะก็ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าทุกๆพิพิธภัณฑ์ก็จะมีภัณฑารักษ์
ก็มีภัณฑารักษ์
มากกว่าหนึ่งคนไหมฮะในหนึ่งที่
ก็แล้วแต่ขนาดนะครับบางที่ก็อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน
อ่าฮะ ครับ
บางที่ถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กก็อาจจะเป็นหนึ่งคนนะครับก็แล้วแต่
ครับ อ่าก็สุดแท้แต่
ครับ
คุณชลทิศเป็นภัณฑารักษ์ชำนาญการแสดงว่าเชี่ยวชาญเรื่องของเหรียญโดยตรง
ก็ดูแลในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับในส่วนของสำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินนะครับปัจจุบันนี้สำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินนะครับสังกัดกรมธนารักษ์
ครับ อือฮึ
แล้วก็จะดูแลรับผิดชอบพิพิธภัณฑ์หลักๆก็คือศาลาเครื่องราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญกษาปณ์ในพระบรมมหาราชวัง
อือฮึ อืม
นะครับรวมทั้งพิพิธภัณฑ์เหรียญแห่งนี้นะครับซึ่งเปิดใหม่นะครับนี้
อืม อืมนั่นหมายความว่าที่นี่ก็คือแยกเรื่องของเหรียญมาอยู่ที่นี่
นะครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นจะว่างั้นก็ได้
จะแสดงเกี่ยวกับเรื่องเหรียญและวิวัฒนาการเงินตราไทยรวมทั้งเหรียญนานาชาติโดยเฉพาะ
โดย อืม
ที่นี่ก็คือเราจะแสดงเกี่ยวกับวิวัฒนาการเงินตรา
อืม
นะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันว่าเดิมเนี่ย
อืม
การก่อนจะมาเป็นเงินตราเนี่ยมีความเป็นมายังไง
อืม อืมฮึ
อาจจะมีการใช้สิ่งของแลกกับสิ่งของ
อืม
และใช้สิ่งของชนิดหนึ่งเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนจนกระทั่งมาใช้เงินตราเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน
อืม
ว่ามีความเป็นมายังไงทำไมถึงมีพัฒนาการอย่างนั้น
อืม คือตั้งแต่ก่อนมีเงินตราจนกระทั่งเริ่มใช้เงินตราแล้วก็พัฒนาการวัฒนาการเงินตราจนมาถึงปัจจุบัน
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ทั้งหมดอยู่ที่นี่
ครับ
ครบถ้วนเลย
ครบถ้วนครับครบถ้วนแต่ว่าในปัจจุบันนี้เราจะแสดงเฉพาะในส่วนของเฟสที่หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็กำลังจะ
โอ้ ครับ
ดำเนินการจัดสร้างในส่วนเฟสที่สองที่สาม
ยังไม่เสร็จถ้าพูดยังไม่เสร็จครบสมบูรณ์ตามโครงการ
ใช่ยังไม่เสร็จครบสมบูรณ์ นะครับ ครับ
มีการตกแต่งเพิ่มเติมอาคาร
ครับครับ
ถึงได้เรียกว่าที่เฟสที่หนึ่ง
ครับ
ตามโครงการจริงมีเฟสที่สองด้วยเฟสที่หนึ่งเราครอบคลุมแค่ไหนครับ
ครับครับ เฟสที่หนึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะพยายามให้คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยครับได้รับประโยชน์เกี่ยวกับวิวัฒนาการเงินตราเขาก็มีความรู้คุณเข้ามาเนี่ยคุณก็ได้ประโยชน์แหละนะครับว่าอย่างน้อยคุณก็รู้แล้วว่าเงินตรามีความเป็นมายังไงอะไรจนถึงเหรียญนานาชาติด้วยซึ่งมีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมที่แปลกๆในเหรียญเยอะแยะเลยนะครับน่าสนใจมาก
อือฮึ อ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ ครับนี่เฟสที่หนึ่งมีสิ่งเหล่านี้แล้ว
ใช่ครับหมดแล้วมีหมดแล้ว
นะครับ ทั้งหมดทั้งชั้นทั้งชั้นล่างที่อยู่นี่
ครับครับ
นี่คือเฟสที่หนึ่งครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันตามจุดต่างๆก่อนไปเดินดูผมขอคำถามหนึ่ง
นะครับ ครับ ครับ
เงินตรามันมันบ่งบอกความเป็นชาติไหมครับมันสำคัญขนาดไหนครับ
อ่าครับเงินตราเนี่ยนอกจากใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแล้วยังบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์อารยธรรมต่างๆด้วย
อืม
นะครับด้วยเหตุที่ว่าเงินตราเนี่ยแต่ละด้านก็จะมีการบันทึกนะครับเช่นเป็นรูปต่างๆอันนี้มันจะสื่อความหมายนะครับถึงสถาบันต่างๆถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆนะครับถึงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับสถานที่สำคัญบุคคลสำคัญ
อืม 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 อ่า นั่น
เหล่านี้จะจารึกอยู่ในเงินตราทั้งเป็นเงินตราที่เป็นเหรียญกษาหมุนเวียนและก็เป็นเหรียญกษาที่ระลึกนะครับมีความน่าสนใจซึ่งเดี๋ยวจะได้ชม
นั่นคือความสำคัญ ครับ ครับ อืม ครับนั้นประเทศที่มั่นคง
นะครับ ครับ
ถาวรสมบูรณ์มีความเป็นปึกแผ่นย่อมมีสกุลเงินของตัวเองที่แข็งแรง
ใช่ครับใช่ใช่
อันหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของเงินกัน
ครับ ครับ
ไปทางไหนก่อนดีครับ
ครับด้านนี้เลยครับ
โอเคครับ
ครับผม
อ่าห้องนี้คือห้อง
ห้องนี้คือชื่อว่าห้องพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้ปฏิรูปเหรียญกษาปณ์ไทย
ชื่อห้อง ฮะก็คือรัชกาลที่สี่นั่นเอง
นะครับก็คือเหมือนใช่รัชกาลที่สี่นั่นเองครับ
ครับ อ่าเราอธิบายอะไรบ้างในห้องนี้เราเราพูดถึงความเป็นมาหมดเลย
ฮะ คือเหมือนที่ผมเรียนคุณตัวนะครับว่าเดิมเนี่ย
ครับ
ชนชาติไทยนะครับก็ใช้เงินที่เป็นของตัวเองก็คือเงินพดด้วง
ฮะ
นะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bullet money คือเงินพดด้วงเนี่ยเราใช้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับก็คือ
ฮะ
เป็นเงินของชนชาติไทยนะครับเพราะว่าชนชาติไทยเนี่ยมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือในการคิดเรื่องระบบการชั่งน้ำหนักนะครับเงินพดด้วงเนี่ยเป็นเงินที่ใช้น้ำหนักเป็นมาตรฐานนะครับก็คือ
อ่า ฮะ
ถ้าพดด้วงราคาหนึ่งบาทน้ำหนักก็เท่ากับหนึ่งบาทคำว่าหนึ่งบาทเนี่ยจริงๆเป็น น้ำหนักเป็นมาตราชั่งน้ำหนักเช่นตอนนี้นะครับเราซื้อทองหนึ่งบาทก็คือหมายถึงชั่งหนึ่งบาท
ไอ้บาทนั่นคือบาทเดียวกับทองนี่ใช่ไหมน้ำหนักหนึ่งบาท
ใช่ครับหนึ่งบาทก็ประมาณ สิบห้าจุดสอง กรัมประมาณนั้น
เราเรียกว่าหนึ่งบาทคำว่าบาทนี่ใช้มานานแล้วด้วยใช่ไหม
อ่าใช้มานานแล้วครับ
หนึ่งบาทคือประมาณสิบห้ากรัมที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมาใช่ครับใช่
ซึ่งตอนนั้นก็เรียกบาท
ใช่ครับแล้วก็ใช้มาอย่างยาวนานมาก
อือฮึ
นะครับหลายร้อยปีนะครับหกเจ็ดร้อยปี
แล้วผมมองไปเห็นแล้วหอยเบี้ยนี่คืออะไรครับ
หอยเบี้ยนะครับคือหอยเบี้ยเนี่ย เงินพุทธด้วงเนี่ยเขาใช้เป็นเงินตรามูลค่าสูงในสมัยนั้น
ครับ
นะครับเป็นมูลค่าสูงๆเช่นอาจจะซื้อ สัตว์ที่เป็นช้างม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
หอยเบี้ยเขาใช้เป็นเงินปลีกย่อย
อ๋อเงินเงินปลีกย่อยเศษสตังค์
นะครับ อ่าเป็นเงินปลีกย่อย อ่าใช่ครับเหมือนเหรียญบาทอะไรสมัยนี้
ซึ่งสมัยนั้นน่าจะน่าจะไม่มีทอนมั้งน่าจะ
นะครับ อ่าก็ใช่ครับก็ใช้หอยเบี้ย
น่าจะใช่ไหมคนลำบาก
นะครับ
หรือถ้าถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งบาทลงมาก็จะเป็นก็ใช้หอยเบี้ยเนี่ย
ครับ ครับ
นี่คือนี่คือยุคแรก
ครับยุคแรกอันนี้คือยุคแรกนะครับพอมาในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับที่ว่าเป็นที่มาของห้องนี้ที่เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย
อืม ครับ ฮะ ครับ คือแถวๆนี้
สยามในสมัยนั้นหรือประเทศไทยเนี่ยครับมีการเปิดประเทศมากขึ้นมีการติดต่อค้าขายมากขึ้นมีการทำสนธิสัญญาที่สำคัญนะครับเช่นสนธิสัญญาบาวริงนะครับก็คือมีการเปิดติดต่อค้าขายมากขึ้นเงินพดด้วงซึ่งผลิตด้วยมือเนี่ยครับทำให้ไม่พอใช้
ครับ มีฝรั่งมังค่าเข้ามาครับ ฮะ ฮะ
นะครับไม่ทันใช้ในระบบเศรษฐกิจใช่เพราะวันหนึ่งผลิตได้แค่ประมาณ
ไม่พอผลิตไม่ทัน
พันสองร้อย บาท พันสองร้อย ก้อนอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับทำให้ไม่ทันใช้รัชกาลที่สี่จึงมีแนวคิดที่จะ
อ๋อ
ใช้เครื่องจักรในการผลิตเหรียญเป็นเหรียญแบนขึ้นมานะครับแต่ในช่วงแรกช่วงแรกก็ใช้มือผลิตใช้มือผลิตเป็นเหรียญแบนเหมือนกับ
ฮะ อืม
ต่างชาติบังเอิญว่าในประมาณช่วงพศ
อืม
สองพันสี่ร้อย นะครับก็มีการส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระนางเจ้าวิกตอเรียของอังกฤษ
อืม อืม
นะครับความเนี้ยที่เราต้องการเหรียญเครื่องจักรผลิตเหรียญเนี่ยทราบถึงพระนางวิกตอเรียพระนางก็เลยส่งเครื่องจักรที่ใช้แรงคนนะครับเข้ามาให้เข้ามาถวายเป็นบรรณาการแล้วก็มีการผลิตเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญบรรณาการ
อืม อืม อ
นะครับเหรียญบรรณาการนะ
ืมซึ่งทำได้เร็วขึ้น
อ่าซึ่งทำได้เร็วขึ้นแต่ก็ยังไม่พอใช้อยู่ดีนะครับช่วงหลังก็เลยใช้เครื่องจักรแรงดันไอน้ำเข้ามามีการสั่งเข้ามา
อืม อืม
อ่า
ก็เลยเรียกกันว่าสมัยรัชกาลที่สี่พระองค์ท่านเป็นผู้ปฏิรูปเหรียญกษาปณ์โดยแท้จริงเพราะเริ่มตรงนั้น
ใช่ใช่ครับใช่
ก็คือเปลี่ยนจากเงินพดด้วงเริ่มมาเป็นเหรียญแบนแล้วก็
อ่า ใช่
มาสู่เหรียญกษาปณ์ในที่สุด
ใช่ใช่แล้วก็วิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนี้
อืมอืมโอ้ไม่ง่ายนะครับมีที่มาที่ไป
นะครับ ครับ
ยาวน่าสนใจผมว่าระหว่างทางช่วงนั้นคงมีเรื่องสนุกสนุกเยอะนะเรื่องของการใช้เงินแลกเปลี่ยนนะฮะ
อ่าใช่ครับใช่ครับเยอะครับ ฮะ
อ่า ครับครับโอเคครับนี่คือห้องแรกทุกวันนี้ที่ที่นี่มีเหรียญพดด้วง
ครับ อ่ามีมีมีครับมีครับมีเงินพดด้วงด้วยนะครับ
แสดงด้วยไหม มีด้วยมีเงินพดด้วงด้วยนะฮะ โอเคครับ มาที่ห้อง
ห้องนี้จะเป็นห้องนิทรรศการหมุนเวียนครับ
ตรงนี้เป็นนิทรรศการหมุนเวียน ฮะคือสามารถเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะตามแต่จะกำหนด
อ่า ใช่ครับก็จะมีการเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่า
ครับ ซึ่งช่วงนี้นะ
ฮะ
เวนวันนี้เวลานี้เราแสดงเรื่องของอะไรครับ
ครับ ปัจจุบันนี้เราจะแสดงเกี่ยวกับเรื่องของวิวัฒนาการเงินตราของไทยนะครับก็คือในดินแดนแถบตั้งแต่สุวรรณภูมิ
อือฮึ
นะครับจนมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์รวมทั้งเหรียญนานาชาตินะครับแล้วก็เหรียญของพ่อเหรียญสำคัญสำคัญใน
อืม ก็คือที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นะฮะ
ใช่ ใช่
ลักษณะนั้นวิวัฒนาการของเงินจำนวนนั้นผมมองเห็นตรงนี้นี่เป็นอักษรเบรลเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ อันนี้เป็นอักษรเบรลนะครับ
อ๋อสามารถมาดูก็มาแตะได้โอ้ดีจัง
คือ ครับ ครับ คือพิพิธภัณฑ์ที่นี่นอกจากเราออกแบบแบบอารยสถาปัตย์นะครับแบบ Universal Design แล้วเรายังคำนึงถึง
เออ
ผู้คนทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทั้งคนที่ไม่มีความสะดวกในร่างกายเหมือนเรา
อืม เพื่อให้มีโอกาสรับรู้ได้เท่าเทียมกันที่สุดนะฮะอ่า
เพื่อให้มีโอกาสรับรู้ นะครับนอกจากอักษรเบรลแล้วนะครับเราก็ยังมีแบบจำลองของเงินตราในสมัยนั้นๆเพื่อให้เขาได้สัมผัสด้วย
อ๋อซึ่งมันจะสัมพันธ์กันใช่ไหมฮะอันนี้เล่าเรื่องอะไรแล้วก็จะมาอะไรกันนะฮะ
นะครับเขาจะได้รู้ว่า อ่ามันจะสัมพันธ์กัน นะครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
การเล่าเรื่องนะครับ
โอ้โอ้ดีครับตรงนี้ผมเห็นป้ายมาตั้งแต่ศรีวิชัย
อ่าครับ
เหรียญฟูนันทวาราวดี
ครับ ครับ
นี่เรียงกันมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับฟูนันทวรวดีศรีวิชัยนะครับก็จะเป็นเหรียญอันนี้ก็คือเหรียญจริงนะครับที่ที่พบใน
อืมอืมฮึ
ในยุคหลังนะครับแต่เป็นเหรียญของสมัยนั้น
อืมฮึพวกนี้เป็นเงินหมดใช่ไหมฮะโลหะเป็นเงิน
นะครับ พวกนี้ทำด้วยโลหะเงินและก็โลหะผสมด้วยครับผม
ผสม อืมฮึอืมฮึ
ด้านนี้ก็จะแสดงเกี่ยวกับเงินกำไรนะครับก่อนที่เราจะวิวัฒนาการเป็นเงินพดด้วงนะครับเรา ส่วนใหญ่แล้วเราจะคุ้นเคยกับพวกเครื่องประดับพวกอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็เลยใช้ลักษณะเป็นกำไลนะครับแล้วก็มีการแบ่งน้ำหนักต่างๆเห็นไหมครับก็จะมีข้อสำหรับแบ่งน้ำหนักไว้ตัดเวลาใช้จ่าย
อืมอืม อืม
นะครับ
อ๋อพวกนี้คือใช้จ่ายแลกเป็นสิ่งของเท่านั้นนะฮะก็คือเหมือนเอาเงินไปซื้อของ
นะครับก็ ใช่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  ใช่ครับใช้ในการแลกเปลี่ยนสิ่งของพอผ่านไประยะหนึ่งการพกเงินที่มีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะดูไม่สะดวก
ฮะ อืม
นะครับพอไม่สะดวกแล้วเราก็วิวัฒนาการเงินนะครับจากใหญ่ๆแบบนั้นก็มาเป็นเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับจนมาสู่วิวัฒนาการของเงินพดด้วงนะครับในสมัยสุโขทัยนะฮะ
อืม อืม สวยมันพดด้วงที่สวย
นะครับอันนี้อันนี้เราก็จะเทียบขนาดว่าพดด้วงจะมีหลายราคาเช่นหนึ่งชั่งหรือแปดสิบบาทเนี่ยมันจะน้ำหนักเท่ากับของโลหะอะไรประมาณนี้ครับน้ำหนักเท่ากันนะครับน้ำหนักแปดสิบบาทแปดสิบบาทก็คูณประมาณสิบห้ากรัมครับคูณเข้าไปก็จะได้เป็นน้ำหนัก
อืม อ๋อ หนึ่งช่างก็คือแปดสิบบาทโอ้โหถ้าเป็นทองแปดสิบบาทเนี่ยอืม
ครับ อ่าครับผม
ครับ
ส่วนด้านนี้เราก็จะจะแสดงเป็นภาพเขียนนะครับแสดงถึงวิธีนะครับวิธีการทำเงินพดด้วงว่า
ครับ โอ้ ฮะ
เราจะทำยังไง
ฮะ
นะครับ นะฮะ
เริ่มจากไหนฮะทางนี้
นะฮะเริ่มจากทางนี้ครับก็จะติดไฟในเตาก็คือใช้วิธีการหลอมนะครับวิธีการหลอมแล้วก็เทใส่ฝาหอยแครงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็คือหลอมเงินนะนะใครมีเงินเอามาหลอมรวมกันนะฮะซึ่งเงินนี่มันจะมันจะปนโลหะหน่อยๆอยู่แล้วละมั้งโดยทั่วไปนะฮะ
อ่าหลอมเงิน ใช่ใช่ใช่ครับหลอมเพื่อให้มันขึ้นรูปได้ ครับก็คงจะนิดนึง
ไม่งั้นมันจะนิ่มมากนะฮะ
นะฮะไม่งั้นจะนิ่มนะครับ
ฮะพอหลอมแล้วก็
ครับ
มีพิมพ์นะฮะมีเบ้าหลอมเงิน
อ่าใช่ใช่มันจะมีเบ้าหลอมที่เขาจับอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีวิธีการจับนะครับมันมีเครื่องสูบลมแล้วก็คือเบ้าหลอมอ่า
อ่า นั่นแหละจับไปแล้วมันก็จะหลอมจนละลายอยู่ในถ้วยนี้
ใช่ใช่ครับ
แล้วไงแล้วก็มาเทใส่
แล้วก็เทใส่เทใส่ฝา
อ๋อฝาหอยแครง
ใช่ครับเพื่อให้มันมีสามารถขึ้นรูปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็นี่คืออุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เขาใช้ในการผลิตเงินพดด้วงนะครับซึ่ง
อืม
วิธีการเหล่านี้มันต้องใช้เวลานานนะครับในการผลิตวันวันหนึ่งก็จะผลิตได้ไม่เยอะพอเศรษฐกิจของเราเจริญก้าวหน้ามากขึ้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจก็ผลิตไม่ทัน
อืม ไม่ทัน ก็คือจากหลอมแล้วต้องมาขึ้นรูปมา
อ่าใช่ต้องมา
มาทุบมาตีประทับตานี่ใช่ไหม
ครับ จะมาขึ้นรูปแล้วก็กว่าจะมาประทับตรานะครับการประทับตราก็ใช้กระดูกขาช้างนะครับกระดูกขาช้างแบบนี้นะครับกระดูกขาช้างแล้วก็ตีนะครับที่ใช้กระดูกขาช้างเพราะว่า
ฮะ
กระดูกขาช้างเนี่ยสามารถยืดหยุ่นรับน้ำหนักได้เวลาตีประทับตราพวกนี้ลงไปก็จะไม่เสียรูป นะครับบางทีตีลงไปแล้วเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อตัวกระดูก ตัวกระดูกมันยืดหยุ่นที่จะ
ก็คือมันก็ไม่แข็งเหมือนกับไม้ใช่ใช่
เหมือนผ่อนแรงครับมันอ่าถ้าเป็นไม้แข็งมันมีแรงสะท้อนกลับมันอาจจะแตกอาจจะหักได้ใช่ไหม
อ่า ครับ ครับพออ่าพอตีของพอตีเงินลงไปเนี่ยรูปแบบมันอาจจะเปลี่ยนไปแบนไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อตายแล้วต้องไปหากระดูก
ฮะ
ขาช้างที่ไหนไม่รู้
ครับ
โอ้โอ้โอ้นี่ธรรมชาติจริงนะคนก็ช่างรู้นะว่าต้องกระดูกขาช้าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะถ้ามันถ้ามันไม่ยืดหยุ่นมันก็
ครับ อ่ามันก็อาจจะเสียหายได้ใช่
แรงไปเท่าไหร่มันก็จะเด้งกลับมาขนาดนั้นอ๋อ
ครับครับ
กระดูกขาช้างใช้เวลาเวลา ประทับตา
ครับ
อือฮึอือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นวิดีทัศน์นะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบในสมัยหลังๆมานะครับในสมัยรัตนโกสินทร์หลังจากผลิตเงินพดด้วงแล้วนะครับ
ครับ ครับ ถัดจากเงินพดด้วงก็จะมาเป็นเหรียญกระสาบแล้ว
อ่าเป็นเหรียญกระสาบแล้วนะครับซึ่ง
ก็คือเหรียญที่มีเป็นแผ่นแบนๆเหรียญกลมแล้วแล้วเริ่มประทับตาที่อย่างฮะตา
อ่าครับเหรียญกลม แบน ครับ ก็เริ่มประทับตราแล้ว
เริ่มตั้งแต่เริ่มทำเหรียญนี้ก็ก็ก็ประทับอ้อไม่สิรัชกาลที่สี่เป็นพระราชลัญจกร
รัชกาลที่สี่ ใช่
นะฮะ แค่ลายเซ็นแค่ประมาณนั้นแค่แค่อักษรสัญลักษณ์
อ่าแค่อาจจะเป็นอ่า ครับเป็นสัญลักษณ์นะครับก็คือเป็นตราพระมหามงกุฎ
นะฮะ อ่าอ่าอ่าครับมารัชกาลที่ห้านะฮะเริ่มมี
อ่าครับ อ่าใช่ครับ ฮะ
อ่าเริ่มมีมีภาษาชาวบ้านเริ่มเริ่มมีรูปฮะรูปหน้าของพระองค์ท่านนะฮะ
อ่าอ่าเริ่มมีพระรูป ของพระองค์ท่าน
นะฮะอยู่ในเหรียญนั่นนะครับ
อ่า ครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเหรียญนานาชาติ
ครับ
นะครับเหรียญนานาชาติก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เขาใช้หมุนเวียนก็เหมือนเหรียญห้าเหรียญสิบของเราเหรียญบาทของเราเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ที่ใช้หมุนเวียนทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีประเทศต่างๆนะครับเราให้ดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาใช้เงินตราแบบนี้เขาเรียกว่าเงินตระกูลอะไรเงินสกุลอะไรเช่นอังกฤษเนี่ยใช้เงินปอนด์
ฮะ อ่านี่ก็เหรียญเล็กๆเข้ามานะฮะ
นะครับ ฝรั่งเศส ใช้เงินยูโรนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ประเทศที่ใช้เงินยูโรแต่ละประเทศก็รูปแบบเหรียญไม่เหมือนกันอีกแต่ราคาเท่ากัน
แต่สกุลยูโรหมดนะฮะแต่รูปแบบเหรียญก็แล้วแต่ประเทศนั้น
ใช่ใช่ อ่าแล้วแต่ประเทศนั้น
นะฮะแต่เทียบอัตรา
อ่าก็เท่ากันหมด
ค่าของเงินก็เป็นสกุลยูโรหมด
ครับ ครับเสร็จแล้ว
ยกเว้นอังกฤษที่ยังเป็นปอนด์อยู่
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะ อ่าฮะ
นะครับส่วนด้านนี้ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เหรียญกระสาบที่ระลึกของประเทศต่างๆซึ่งมี
อืมอืม
นวัตกรรมในการผลิตที่ไม่เหมือนใครนะครับแปลกๆแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับเช่นเหรียญแรกในโลกนะครับที่
อืม
บรรจุรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ไว้ในเหรียญนะครับก็คือเหรียญนี้นะครับเหรียญ
อ่า
เสือชีต้า นะครับ
เขาทำเพื่ออะไรครับ
เขาทำเพื่อเก็บรักษาตัวอย่างพันธุกรรมไว้นะครับเป็นพันธุกรรมของเสือชีต้า
อือฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญของ ประเทศคองโกนะครับสาธารณรัฐคองโกแสงนะครับเหรียญสามด้านปกติแล้วเราจะเห็นเหรียญสองด้านแต่เนี้ยมันจะมีเหรียญมันจะมีความหนามากขึ้น
คือ ฮะ อ๋อ
นะครับเหรียญพวกนี้จะเป็นเหรียญที่ได้รับรางวัล นะครับเหรียญที่ประดับอัญมณี
โอ้มีโอ้เหรียญเรืองแสงของแคนาดา
อันนี้จะเป็นเหรียญเรืองแสง
โอ้
ครับ
สวยฮะอือฮึอือฮึ
ฮะ
ครับท่านผู้ชมครับมานี่แค่มาสองโซนนะฮะ
ครับ
เกิดมานี่ก็เอ่อเท่าที่เวลาเรามีแต่ว่าความน่าสนใจอยู่ในรายละเอียดที่เราคุยคุยกันไปเนี่ยที่ถ้าใครสนใจไปตามค้นคว้าต่อเป็นเรื่องน่าสนุกทีเดียวนะฮะเพราะมันบ่งบอกวิวัฒนาการของของสังคมประเพณีการใช้ชีวิตมากมาย
ครับ ใช่
นะครับยังไม่จบครับเดี๋ยวเราเราพักนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนที่เหลือของของเฟสหนึ่งของพิพิธภัณฑ์เหรียญครับ
ครับครับผม
ครับสักครู่ครับ
ครับ